เป็นเบาหวานค่ะ คืนเนี้ยคือจะไม่ค่อยได้นอนไงจะปัสสาวะบ่อย คืนหนึ่ง3-4ครั้งก็เลยสั่งมาทาน พอทานแล้วรู้สึกเราเหมือนไม่เหนื่อย เหมือนเราร่างกายเราดีอะ ค่ะ ชื่อวรรณวีสุขสำราญ เป็นคุณครูมาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เกษียณแล้ว อายุ 64 ปีแล้วค่ะ ตอนแรกนี้คุณแม่เป็นก่อน คุณแม่จะเป็นเกี่ยวกับเบาหวานความดัน
อื ม
มีคนแนะนำให้ใช้นะก็เลยซื้อให้คุณแม่ พอคุณแม่เสียไปเมื่อ 8 ปีที่แล้วก็เลยซื้อทานเองมาตลอด
อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นคุณแม่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
แล้วเป็นค่อนข้างเยอะไหมครับ
เป็นเยอะเพราะท่านอายุมากแล้วแล้วกว่า
แปดเห็นว่า80เท่าไรนะ88
88 ตอนท่านเสีย คือกว่าจะได้ทานก็อายุมากแล้วค่ะ
อ๋อ ครับก็คือได้มาทานแล้วตอนที่ทานก็คือคุณแม่ดีมาก
ดีมากก็ดีค่ะ
คือเบาหวานคุมได้
ก็ ใช่ สุขภาพแกก็ดีกระปรี้กระเปร่าเป็นคนชราปกติ
อ๋อก็คือแทนที่จะแบบว่ากินยาเยอะๆยาก็ลดลงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นเบาหวานค่ะ
อืมก็คือบ้านเราก็จะเวลาบ้านไหนเป็นโรคอะไรก็จะเป็นพันธุกรรมกัน
พันธุกรรม <chuckles> ค่ะ
มีเบาหวานสูงประมาณเท่าไรครับ
เคยสูงสุดประมาณ 140
อืมแต่ต้องกินยา
ทานยาหวานเนี่ยคือจะเหนื่อยแล้วเหงื่อออกเยอะ กลางคืนเนี่ยคือจะไม่ค่อยได้นอนไงจะปัสสาวะบ่อย
คือเราต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะ
ใช่ใช่คืนหนึ่ง3-4ครั้ง เสร็จแล้วก็เลยเห็นคุณแม่ทานอยู่ก็เลยสั่งมาทานเองตัวเนี้ยค่ะ
อืมตัว umi อะนะครับ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วตอนกลางคืนเราก็เลยลุกปัสสาวะแค่2ครั้ง
อ๋อหมายถึงว่า
กลางคืนก็ครั้งเดียว ตอนกลางคืนเราไม่ต้องลุกบ่อยอ่ะเพราะกลางวันเนี่ยเราก็ปกติอยู่แล้ว
ครับ
คือทานยาเราก็กลัวเกี่ยวกับเรื่องไตนะคะ ที่ทานตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อใช่ๆๆกินตัวนี้มากี่ปีได้แล้วอะ
น่าจะ6-7 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่คุณแม่เสียก็ทานมาตลอด
ก็คือ7ปีตลอดทานมาแล้วไปตรวจค่าไตเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อเดือนที่แล้วไปคุณหมอบอกว่าดีทุกอย่าง ค่าน้ำตาลแค่
อืม
129
อืม
ตอนนี้ก็ทานคือก่อนอาหารเช้าอย่างเดียวค่ะ พอทานแล้วรู้สึกเราเหมือนไม่เหนื่อยแรง เหมือนเราร่างกายเราดีอะ
อื
เหมือนสดชื่นหน้าตาเราเหมือนไม่แก่
ม อ๋อรู้สึกเราหน้าเด็กหน้าอ่อนไปด้วย <chuckles> ครับมีคนทัก
<chuckles> ในความรู้สึก <chuckles> ในความรู้สึกนะ ใช่ใช่ umi ทานง่ายมากเลยค่ะ ทุกเช้าฉีกแล้วก็ดูดได้เลยค่ะ รสชาติอร่อย ทานง่ายมากเลยค่ะ